เมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สายฮานี่เพิ่นจะได้กลับบ้านเพิ่น
เพิ่นสิได้กลับบ้าน เมือยังเฮือนเพิ่นเนาะ
นาคูเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิเมือนาคูแล้วเพิ่นสิ
ป้าอาเต้เด้อพี่น้อง อันนี้ป้าอาเต้
เมือก่อนเด้อ มื้อหน้าสิมาเล่นนำใหม่
เบิดทุกท่านเด้อ
ป้าเต้ปะ ป้าลอยเมือเลยได้ ไปเด้อ ไปเด้อ
ช่องเพิ่นแน่
บักหำเด้ซะ
สบายดีลูก สบายดีลูก
สบายดีก่อน
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โอ้โห
บักหำสิเมือนำป้าลอยบ่
สิเมือป้าลอยบ่
ป้าลอยสิเมือเลยได้
สบายดีป้าลุง
อยู่พี้ลูก อยู่พี้
ป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
ไปเด้อ เมือเด้อ บัดนี้เด้อ
สิมากินขนมบ่ลูกบ่
ไปเด้อ มื้อหน้าสิมาเล่นนำใหม่
เก่ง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 
เมือก่อน ค่ำเลยมาเล่นเบิดมื้อ มาเปิดช่องใหม่มื้อนี้ พากันม่วนกัน ไปเด้อ
สิเมือบ่ลูกบ่
เต้เด้ สิเมือนำป้าลอยบ่นี่ เฮือแนวใด
เออ ไปกินยางนำกันบอกกันย่าง
ไป ไปย่างเมือไปซะปะ
เต้ย่างก่อน
เอาเกิบลูกหลาน เอาเกิบ
เอาเกิบไปลูก
เกิบแม่นเบื้อง เจ้าย่างไป
ลุงก็บ่อยู่ซ้ำเนาะ มื้อหน้ามา มื้อหน้า จั่งมาเล่นนำใหม่ เด้อ
โดย โดย
ไปย่างไป
ปะปะ
โอ้ย โอ้ย อย่าไปจองเด้อ อย่าไปจองเด้อ อันคันมันเปิดเนี่ยนะ
เออ อย่าไปเอาเลย
เออ
เอาเมือ เมือบาดนี้
เมือก่อนเด้อ
โอ้ย ชอบเป็น อย่าไป อย่าไปเจือ
เอากองก้นกูจูดนะบ่ ล่ำเลย
เต้สิเมือนำป้าลอยอยู่บ่เต้ ฮะ เมือนำป้าลอยเนาะ มื้ออื่นป้าลอยมาส่งเนาะลูกเนาะ เมือบ่ หึ เมืออยู่ เมือกินไอติมเนาะ กินไอติมนำป้าลอยเนาะ
ลอยเอ้ย เสือดเขาตามสวนตามหยัง โอ้ย หมากกล้วยแม่ใหญ่เขียวสุกจะเว้ย
ป้า หมากกล้วยเพิ่น คอกงัวคอกบักใหญ่ งัวไผนี่ อันคอกของไผนี่ ของป้าบ่
ของป้ากับ
หมาเพิ่นได้ลูกบ่นะ
เออ เออ งัวอยู่นำกันบ่ นั่นใส่หมาลูก
ไก่หมานั่นอยู่ดูนั่น
ใส่
มันได้ลูกบ่เฮ้ย
แม่นแล้ว
ปะปะ
ไปย่านลูกย่าน
มันได้
มาเด้อลูก ลูก
เออ ผูกนำกันบ่ ในคอกอิหยังซะนี่นี่
มันได้แม่
เออ
มันได้ลูก มันได้บ่ มันได้แม่ มันได้น้อง
เออ คอกไก่คือเฮ็ดคักแท้
โอ้ เฮือนนี่นะเฮ็ด
เออ ปะ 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 ไปเด้อ ป้าลอยย่างก่อนเด้อ โอ้ ต้นหมากม่วง หน่วยใหญ่ๆ อันยามมันเป็นยามนั้นน่ะบ่ เออ เฮือนใกล้โฮงเฮียนเนาะ ขายเครื่องขายของสบาย
แม่ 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 แม่
ป้า สวนเจ้าตั้งใหญ่เนาะ มีเบิด หมากมี่ก็มี
มีหมากม่วง มี
สวน
ช่วงนั้นเป็นหลายหลายนะแม่ดอง ตอนเอาเมือ อ๋อ แม่ใหญ่ตัน ตอนข่อยเมือตอนน่ะ
บ่
ว่าไง
เอาเมือสองเทื่อ
คนลงจนได้ไว้บัก
เออ บักหุ่งนะ นั่นน่ะ มีอยู่บักหุ่งตำในเฮือนนะ
บ่ เฮาบ่ค่อยได้ตำนั่นแหละปานใด
ตำบ่ เออ ตำจะเอาให้
บ่ เมือก่อนบัดนี้
บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่
ส่งจูบ ส่งจูบลูก เฮ็ดตาหวาน
วันนี้ อาเต้สิเมือนำป้าลอยบ่ ฮู้แนวใด
เอาดูลูก
ฮะ
บักลอย
ไหบ่ นั่นใส่อันกระเป๋าข่อยได้บ่ มา มาแพงแน่ จังสิเมือนี่ มาแพงป้าลอยแน่ บักหำอยู่นำป้าลอยบ่ ฮู้แนวใด เว้าเบิ่งดู มาแพงดู คันสิเมือนำน่ะ อย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าเฮ็ดแนวนั้นหัว
ป้าหอมลูก
บ่เฮ็ดแนวนั้นลูก หมุนเด้ หมุนเด้ มานี่ป้าลอยสิเว้า
เอาลงมาไป เก็บเอาหลานกับเฮือนเด้อ หาเฮือนกับเก็บเอาหลานเด้อ เก็บเอาหลานกับแม่จองกับเฮือนน่ะ ไปกัน เอาลูก เอาไป ไปให้ป้านะไป โอ้ย หาวไป ไปให้ป้าเก็บเอาไป
เอาไว้กับแพง
เก็บเอา
อยากนอนอยู่รถ
ใส่กระเป๋า
นอนอยู่รถว่าไปแล้วบาดนี้
เพิ่นอยากเมือ
แม่ตันบ่ลูกบ่
อยากเมือนำเลย ทำท่าว่าอยากนอนอยู่รถได้บาดนี้
นอนอยู่รถได้บาดนี้ แม่ใหญ่ตันเลย
อยากขึ้นรถ อยากเมือนำ ทำท่าได้บาดนี้ เออ ทำท่าว่าอยากนอนอยู่รถเด้ อยากขึ้นรถเมือได้บาดนี้
เฮ้ย
มาหอม มาหอมป้าลอยก่อน คันอยากเมือนำน่ะ ไว้ มาเด้อ เมือก่อนเด้อแม่ดองบัดนี้
อยู่ดีมีแฮงนะ
มื้อหน้า
ให้เอฟซีทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ดองเพิ่นก็สิลาเมือแหละ เมือบ้าน โดย คู่หวังๆ แล้ว เพิ่นมายามหลาน
คลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
สิเมือแล้ว สิกลับแล้ว แม่ย่าเพิ่นก็เตรียมเครื่องเตรียมของ
โดย โดย
มื้อหน้ามาเล่นนำใหม่เด้อแม่ดอง
โดย
อาเต้เด้ มาลาแน่กว่า
อาเต้
ลากันเด้อพี่น้องทุกคน
โดย โดย เฮ้ย
เอาเงินลูกอะ
อยากเมือนำพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อไอติม
ขึ้นรถ
ซื้อขนมนะลูกเด้อ
อยากเมือนำป้าลอยกับย่าเพิ่น
เอาลูกอะ ใช้แรงเงินนี่นะ
ขึ้นนั่งรถถ่านี่ อยากเมือนำ ตายโลดบัดนี้
เอาลูกอะ
เออ ไปเอาเครื่องก่อนติลูก ไปเก็บเอาเสื้อผ้าก่อน คันสิเมือนั่น
ไปลูก เอา
แต่งเสื้อผ้าลูกหลาน
ไปแต่งเอาเสื้อผ้าก่อนเด้อลูก เบิ่งแน่พี่น้อง เข้าในลุบๆ ตายโลดบัดนี้ พู้น เข้าไปในลุบๆ แน่ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
แต่งเสื้อผ้าลูกหลานมา
เอาลูก เอาเงิน เอา